Right. It's hard to breathe, but that's alright.
อุ๊ย ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าตี้พวกหนูไปซ้ำตี้ใคร ก็พวกมึงตายโง่เองอะค่ะ
เสียงส้นตีนติดคอเหรอ อยากจะได้ไปกระแทกหน้าให้
ดูคลิปนี้สระเอแล้วไม่กดใจไม่กดติดตามถ้าเป็นผู้ชายขอให้หำเล็กถ้าเป็นผู้หญิงขอให้นมเล็กดูให้จบสระเอแล้วคอมเมนต์ไว้ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามนั้นสาธุโอเคไปดูกันและ
บอสตัน
จะมาสอนใช้คายิงหัวแบบคนดังนี่นะใช้คาดึงขึ้นหัวแบบนี้เลยนะทุกคนหนึ่งเลยนะครับไม่ต้องมีฝีมือไม่ต้องมีสมองไม่ต้องมีสเต็ปไม่ต้องมีสตังค์แต่ต้องมีสคริปต์ฮะอะไรนะแปลกๆ
No stopping. Oh, she got from the waist down.